นี่เพื่อนเราเองนะ และนี่ก็เพื่อนอีกคน ช่องอะไรคะ
ออมี่บาบาค่ะ A O M M A O W M Y อุ้ยเพีย B A R B A R B A R เว้นวรรคด้วยนะคะเว้นวรรคสองเว้นวรรคโอเคบ๊ายบาย
คนต่อไปค่ะโปรโมทช่องหน่อยค่ะ
เป็นงานบนหนุนแล้วนะคะเชื่อจะยาวไปหน่อยแต่ว่าความจริงใจสั้นๆแต่มีความซื่อนะคะ
ลึกซึ้งมากเลยค่ะ
รอรอรอยมนตนกรันนะคะ
กทมแปลว่าอะไรคะ
กทมนะคะกรุงเทพมหานครไงคะ
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วอตทแปลว่าอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
อาจจะทำค่ะแต่ไม่ได้ทำค่ะ
กกทมแปลว่าการทุ่งมหาสารคามค่ะ คุณออมมี่น่ารักมากเลยใส่แว่นสิคะ ลองให้คุณเนื้อใส่แว่นสิคะ
ไม่ให้แล้วค่ะ เพื่อนสายตาเสียดูนะคะ
เราจะมาถ่ายเท้าเพื่อนกันนะ
ช่วยเก็บ
โอ้เท้า
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้า
พาเช็ด
ผ้าเช็ดแว่นค่ะไม่ใช่ผ้าเช็ดหน้า ช่วยเก็บผ้าเช็ด
บรรยากาศข้างนอกนะคะ ฝนตกลมแรง อาจจะเห็นว่ามันเป็นปกตินะคะ
แต่ว่าคนนี่โอเคนะ
ฝนตกลมแรง ฝนนี่คือแบบ
แบบลาบาบานะ
นี่นี่คือรอบๆตัวเรานะ
ดูที่อุ้ยดูนะคะเรามาดูอุ้ย
อย่าเล่นสิคะ
ดูคุณดูนั่น คุณคุณดูไปที่ตูดของคนนะคะคุณดูไปที่ตูดของคน คุณดูไม่ใช่คุณดู ไม่ค่ะคุณดู คุณดูผิดค่ะคุณดูคนนี้ค่ะคุณต้องดูตรงนั้นนั่นคุณดูจริงเลยค่ะ
เราจะมาส่องตูดเพื่อนนะคะ <laughs> นี่คือตูดของเชนนะครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ขอเสียงบ๊ายบายจากเพื่อนหน่อยแล้ว
ก็คุยกับแฟนอยู่อ่ะก็คุยกับแฟนอยู่อ่ะ